บทที่ 8 พระอัญญาโกณฑัญญะ จบเรื่องพระสารีบุตรเถระโดยสังเขปแล้ว ก็มาถึงเรื่องของพระโกณฑัญญะดังเนื้อเพลงว่า เบื้องหลังพระโกณฑัญญะสถิตจิตตสา ท่านผู้อ่านที่เคยเรียนพุทธประวัติคงจำพราหมณ์โกณฑัญญะได้ดี เพราะเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติได้5 วัน พระเจ้าสุทโธทนะได้เชิญพราหมณ์108 คน มารับประทานอาหารในพระราชวัง ทรงให้พราหมณ์ทั้ง8 คนคือรามทาชะ ลักขณะ มนตี โพชะ สุยามะ สุทัตตะ และโกณฑัญญะ เป็นผู้ถวายคำทำนายพุทธกุมาร พราหมณ์ผู้มีอายุ7 คน ถวายคำทำนายเป็น2 สถาน คือถ้าดำรงเพศเป็นฆราวาสจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ถ้าออกผนวดก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลก ส่วนพราหมณ์โกณฑัญญะ ซึ่งอายุน้อยที่สุด เมื่อได้พิจารณาเห็นว่าเจ้าชายบริบูรณ์ด้วยพระมหาปุริสลักษณะ จะอยู่ครองฆราวาสวิสัยไม่ได้ ต้องเสด็จออกผนวด และจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทำนายว่าพระองค์จะต้องออกบวช และเป็นศาสดาเอกของโลก พระโกณฑัญญะเป็นบุตรของพราหมณ์มหาศาล เกิดที่หมู่บ้านโทนวัตถุไม่ไกลจากกรุงกบิลพัส ได้ศึกษาไตรเพทตามลัทธิของพราหมณ์ มีความรู้ในการทำนายลักษณะของบุคคลต่างๆ ความที่ท่านแน่ใจว่า เจ้าชายสิทธัตถะจะต้องเสด็จออกผนวด จึงตั้งความปรารถนาไว้ว่า จะออกบวชตาม ครั้นเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวดเมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา ท่านก็ได้ออกบวชพร้อมพราหมณ์อีก4 คน คือวัปปะภัททิยะมหานามะและอัสสชิ รวมเป็น5 เรียกว่าคณะปัญจวัคคีย์ คณะปัญจวัคคีย์ซึ่งมีพราหมณ์โกณฑัญญะเป็นหัวหน้า ได้ติดตามไปปรนนิบัติเจ้าชายสิทธัตถะ ด้วยหวังว่าเมื่อพระองค์ได้บรรลุความหลุดพ้น พวกตนก็จะได้บรรลุตาม เจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา โดยทรงทรมานพระวรกายด้วยวิธีต่างๆ และวิธีสุดท้ายที่ทรงกระทำ คือทรงอดพระกยาหาร ผ่อนเสวยแต่วันละน้อยๆ จนไม่เสวย ทำให้พระวรกายเหี่ยวแห้ง พระชวีเศร้าหมอง พระอัฐิปรากฏทั่วพระวรกาย เส้นพระโลมามีรากอันเน่าหลุดร่วงลงมา พระกำลังน้อยถอยลง จะเสด็จไปข้างไหนก็ส่วนเซล้มลง เจ้าชายสิทธัตถะหรือพระมหาบุรุษผู้บำเพ็ญทุกรกิริยาอยู่นานถึง6 ปี ทรงได้รับความลำบากพระวรกายอย่างที่สุด พระองค์ได้ใคร่ครวญดูว่าทางที่พระองค์ดำเนินอยู่นั้น คงไม่ใช่ทางที่จะนำไปสู่ความหลุดพ้น หากขืนดำเนินต่อไป ก็ต้องมรณภาพเสียก่อนที่จะได้ตรัสรู้ จึงทรงเลิกบำเพ็ญทุกรกิริยาเสีย แล้วหันมาบำเพ็ญเพียรทางจิตแทน ฝ่ายคณะปัญจวัคคีย์ครั้นเห็นพระมหาบุรุษเลิกทรมานร่างกาย ก็พากันคิดว่าพระองค์ทรงท้อถอย และละความเพียรพยายามแล้ว จึงพากันทิ้งพระองค์ไว้แต่ลำพังผู้เดียว ที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนั้น แล้วพากันไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี การจากไปของคณะปัญจวัคคีย์ยังผลดีให้เกิดแก่พระมหาบุรุษ กล่าวคือทำให้พระองค์พบความสงบวิเวก เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรทางจิต ในวันที่15 ค่ำเดือน 6 พระองค์ก็ได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หลังจากใช้ความเพียรพยายาม6 ปีเต็ม เมื่อตรัสรู้แล้วก็ทรงเสวยวิมุตติสุขอยู่เป็นเวลา7 สัปดาห์ จึงเสด็จไปยังป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อแสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์ฟัง ทรงแสดงปฐมเทศนา ชื่อธรรมจักรกัปปวัตนสูตร โปรดคณะปัญจวัคคีย์ เมื่อจบการเทศนา พราหมณ์โกณฑัญญะก็ได้ดวงตาเห็นธรรม กล่าวคือ ธรรมจักษุได้เกิดแก่ท่านว่า ยังกิจจิ สมุทัยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา พระพุทธองค์ทรงทราบว่าโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้ว ทรงเปล่งอุทานว่า อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย อัญญาสิวัตโพโกณฑัญโย ผู้เจริญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ผู้เจริญโกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ คำว่าอัญญาสิแปลว่าได้รู้แล้ว นับแต่นั้นเป็นต้นมา พราหมณ์โกณฑัญญะจึงได้ชื่อเพิ่มขึ้นเป็น อัญญาโกณฑัญญะ การได้ธรรมจักษุ คือการบรรลุเป็นพระอริยบุคคลระดับต้น เรียกว่าพระโสดาบัน พราหมณ์โกณฑัญญะจึงทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ทรงประทานอนุญาตด้วยพระวาจาว่า ท่านจงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้ว ท่านจงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบ พุทธดำรัสนี้ ทำให้พราหมณ์โกณฑัญญะได้สำเร็จเป็นภิกษุทันที การที่อุปสมบทด้วยวิธีนี้เรียกว่าเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้เป็นผู้รับการอุปสมบท โดยวิธีนี้เป็นองค์แรก ท่านจึงเป็นพระภิกษุองค์แรกในพระพุทธศาสนา พระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ได้เกิดขึ้นบริบูรณ์แล้ว ในวันเพ็ญเดือนอาสาฬหะ ซึ่งต่อมาเรียกกันว่าวันอาสาฬหบูชา ต่อมาพราหมณ์วัปปะ และพราหมณ์ภัททิยะ ได้ดวงตาเห็นธรรม และทูลขออุปสมบท พระบรมศาสดาก็ทรงประทานอุปสมบทแก่พราหมณ์ทั้งสอง เช่นเดียวกับที่ทรงประทานแก่พระโกณฑัญญะ ต่อมาพราหมณ์มหานามะ และพราหมณ์อัสสชิได้ดวงตาเห็นธรรม แล้วทูลขออุปสมบท พระพุทธองค์ก็ทรงประทานเหมือนอย่างประทานแก่พระสาวกทั้งสามองค์ ครั้นถึงวันแรม8 ค่ำเดือน8พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมเทศนา ชื่ออนัตตลักขณสูตร จิตของพระภิกษุปัญจวัคคีย์ ผู้พิจารณาภูมิธรรมตามกระแสเทศนานั้น พ้นแล้วจากอาสวะ ไม่ถือมั่นด้วยอุปทาน สำเร็จเป็นพระอรหันตุทุกองค์ พระอัญญาโกณฑัญญะได้กำลังสำคัญในการประกาศพระศาสนา ท่านได้กลับไปยังบ้านเกิดของท่าน และได้เห็นอุปนิสัยของปุณณมานพบุตรนางมันตนี ผู้เป็นน้องสาวของท่าน จึงให้อุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา พระอัญญาโกณฑัญญะได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะ ว่าเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลาย ในทางรัตตัญญู คือรู้ราตรีนาน เนื่องจากบวชนาน รู้เห็นเหตุการณ์มาแต่ต้น ต่อมาท่านทูลลาพระพุทธเจ้าไปอยู่ที่ฝั่งสะมันทากินี ในป่าฉัตทันตวัน แดนหิมพานต์ อยู่ณที่นั้น12 ปี ก็ปรินิพพาน พระอัญญาโกณฑัญญะเคยแสดงธรรมแก่ท้าวสักกะเทวราช โดยกล่าวเป็นภาษิตว่า เมื่อใดบุคคลเห็นด้วยปัญญาว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง เป็นทุกข์ ไม่ใช่ตัวตน เมื่อนั้นย่อมหน่ายในทุกข์ นั่นเป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อฟังจบท้าวสักกะตรัสสรรเสริญว่า เราได้ฟังธรรมอันมีรสยิ่งใหญ่ จึงเลื่อมใสยิ่งนัก พระอัญญาโกณฑัญญะเป็นหนึ่งในอสีติมหาสาวก คือพระสาวกผู้ใหญ่80 องค์ บางทีเรียกอนุพุทธ80 องค์ ท่านเป็นอสีติมหาสาวกที่ได้รับการยกย่อง เป็นเอตทัคคะ ในทางรัตตัญญูดังที่กล่าวแล้ว คำว่าเอตทัคคะหมายถึงพระสาวกที่ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ยอดเยี่ยมในทางใดทางหนึ่ง เช่นพระสารีบุตรเป็นเอตทัคคะในทางมีปัญญามาก พระมหาโมคคัลลานะเป็นเอตทัคคะในทางมีฤทธิ์มากเป็นต้น ต่อไปเป็นรายการตอบจดหมาย ซึ่งมีจดหมายรอตอบอยู่หลายฉบับ ฉบับแรกคุณวาสนา อาจารย์ไม่ลงชื่อคุณนะคะ เขียนถามมาว่า 1. พ่อกับแม่มักทะเลาะกันเป็นประจำ พ่อมักขุดเรื่องเก่าๆมาต่อว่าแม่ และชอบกล่าวหาว่าแม่เป็นผู้ผิดเสมอ แม่ก็ตอบกลับไปในข้อกล่าวหานั้นๆ ตอนนี้ดูเหมือนพ่อจะเก็บความโกรธแค้นแม่อยู่ในใจเสมอ ทั้งที่แม่ไม่ได้มีความผิด อย่างเช่น แม่ชอบไปวัดทำบุญไหว้พระ แต่พ่อก็หาว่าแม่ไปบ่อย และใช้เงินมากเป็นต้น จะทำอย่างไรให้ความโกรธที่ฝังใจพ่อหมดไป อาจารย์เห็นใจคุณวาสนามากค่ะ บ้านไหนที่พ่อแม่ทะเลาะกัน บ้านนั้นเงินทองไหลออกไม่ไหลเข้า ถ้าพ่อแม่รักใคร่ปรองดองกัน หมั่นสวดมนต์ไหว้พระ อโหสิกรรม แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวร บ้านนั้นก็ร่มเย็นเป็นสุข เงินไหลนองทองไหลมา อาจารย์ตอบตามที่พระเดชพระคุณพระธรรมสิงหบูราจารย์ หลวงพ่อจรัญท่านสอนนะคะ อาจารย์เองสมัยเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ทะเลาะกันบ่อย แรกๆพวกเราลูกๆก็เป็นทุกข์ กลุ้มใจ ไม่มีกำลังใจเรียนหนังสือ ต่อมาเราก็ปรับตัวได้ คือเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดา บ้านไหนๆก็เป็นอย่างนี้ ใช่จะมีแต่บ้านเราเมื่อไรกัน ก็เลยไม่ทุกข์มาก คุณแม่ของอาจารย์ขยันทำมาหากิน เรียกว่าเป็นยอดหญิงในเรื่องความขยันหมั่นเพียรก็ว่าได้ แล้วก็ชอบทำบุญ ใครจะทอดกฐินทอดผ้าป่า สร้างศาลาสร้างโบสถ์สร้างส้วม สร้างเมรุ คุณแม่จะบริจาคก่อนเพื่อน คุณพ่อก็เป็นคนดีมากๆ ไม่ดื่มเหล้า ไม่เจ้าชู้ ไม่สูบบุหรี่ รักครอบครัว รักญาติพี่น้อง รักเพื่อนฝูง แต่ทำไม คนดีต้องทะเลาะกันด้วย เป็นงงค่ะ สำหรับคุณวาสนา ขอให้ทำใจอย่างที่อาจารย์ทำ คือให้คิดซะว่าท่านทะเลาะกันเพิ่มพูนความรัก แต่ถ้าให้เขาเลิกทะเลาะกัน ต้องเริ่มที่ตัวคุณเองก่อน คือคุณต้องสวดพาหุงมหากา แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้คุณพ่อคุณแม่ สำหรับคุณพ่อนั้น อาจารย์อยากให้อ่านหนังสือ การฝึกสมาธิ ตั้งแต่หน้าที่ 75 ถึง 99 หรือถ้าอ่านทั้งเล่มก็ยิ่งดี เพราะในหนังสือจะบอกวิธีระงับความโกรธ ที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำ หนังสือราคาเล่มละ 180 บาท อาจารย์ได้ค่าลิขสิทธิ์เล่มละ 18 บาท แต่ซื้อถวายพระและท่านที่สนใจขอมา หมดเงินมากกว่าลิขสิทธิ์ที่ได้เสียอีก ตอนนี้จึงงดก่อน เพราะตัวแดงในธนาคารกำลังออกฤทธิ์ค่ะ 2. เมื่อต้นปีนี้พ่อป่วยหนักเกือบตาย นอนอยู่โรงพยาบาลนานถึง2 เดือน แม่ก็ไปอยู่เฝ้าไข้ดูแล เมื่อกลับมาพี่ชายครอบครองกิจการไปแต่ผู้เดียว กีดกันไม่ให้แม่กลับมาทำงานด้วย การเงินในบ้านฝืดเคือง เนื่องจากพี่ชายนำผู้หญิงมาส่งเสียเลี้ยงดู ส่งให้เรียนและผ่อนรถให้ด้วย พ่อก็ไม่คัดค้าน ปล่อยให้พี่ชายทำตามใจตัวเอง พี่ชายและผู้หญิงคนนั้นก็ไม่เคารพแม่ พ่อก็ไม่สั่งสอน พี่ชายไม่ฟังใครในบ้านนอกจากพ่อคนเดียว ส่วนพ่อก็เชื่อฟังแต่พี่ชายอยู่คนเดียว ส่วนลูกคนอื่นๆที่อยู่ข้างแม่ พ่อเขาจะเกลียดไปทุกคน ชอบไปว่าลูกคนอื่นๆให้คนอื่นฟัง ทั้งๆที่ตอนพ่ออยู่โรงพยาบาล ลูกทั้งหมดช่วยกันดูแล พ่อก็รักและคิดถึงลูกทุกคน พูดถึงแต่สิ่งดีๆ หลังจากกลับมาบ้าน พ่อก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ไม่ดีเหมือนตอนอยู่ที่โรงพยาบาล จะทำอย่างไรให้พ่อและพี่ชายรู้ว่ากำลังทำในสิ่งที่ไม่ควร และจะช่วยเยียวยาจิตใจของแม่ได้อย่างไร เพราะแม่เครียดไม่สามารถว่ากล่าวตักเตือนพี่ชายได้ และแม่ก็ต้องรับภาระลูกที่ยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เพราะพี่ชายไม่ให้เงินมาช่วยเหลือเหมือนตอนพ่อดูแลกิจการอยู่ อาจารย์อยากจะบอกว่าสงสารพี่ชายคุณมากๆ เขากำลังหลงไหลได้ปลื้มผู้หญิงคนนั้น ซึ่งมาหลอกทั้งที่ยังไม่วางวายตายเป็นผี โบราณว่าถูกผีหลอกยังชอกช้ำน้อยกว่าถูกคนหลอก คุณวาสนาคงไม่ต้องไปว่ากล่าวสั่งสอนอะไรเขา เขากำลังหน้ามืดตามัว เห็นกงจักเป็นดอกบัว เห็นความชั่วเป็นความดี คุณคอยดูไปก็แล้วกันว่า ชีวิตเขาจะรุ่งโรจน์เรืองรองไปได้สักเท่าไหร่ ในชีวิตของอาจารย์ที่ผ่านโลกมา55 ปีเต็ม ยังไม่เคยพบใครแม้คนเดียวที่ทำชั่วแล้วได้ดี หรือทำดีได้ชั่ว ไม่พบเลยจริงๆค่ะ พี่ชายของคุณอกตัญญูต่อแม่ ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสเปรียบเทียบว่าเป็นพระอรหันต์ของลูก การทำไม่ดีกับพระอรหันต์มีแต่บาปกับบาป ฝากบอกเขาด้วยว่า ถ้าเขาพอจะมีบุญกุศลอยู่ในตัวบ้าง ก็จงกลับใจเสีย อย่าเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อแม่พี่น้อง ขืนทำอย่างนี้ต่อไป ต้องพบกับความหายนะแน่นอน เมื่อถึงวันนั้นแม่ผู้หญิงที่เขาส่งเรียนส่งรถให้ก็จะไม่มาดูเขา อาจารย์มองเห็นอนาคตเขาแล้ว เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎแห่งกรรม เขาทำชั่วก็ต้องได้รับผลชั่ว ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คุณสวดมนต์แผ่เมตตาให้เขามากๆนะคะ เผื่อเขาจะเกิดสำนึกเรื่องบาปบุญคุณโทษขึ้นมาบ้าง อาจารย์ไม่ทราบว่าคุณทำงานหรือเปล่า หากทำก็ให้เลี้ยงดูคุณแม่อย่างดี แล้วกรรมดีจะสนองคุณให้เจริญรุ่งเรือง ที่สำคัญคือ ชวนท่านสวดมนต์ทุกวัน ท่านมีบุญกุศลอยู่แล้ว เมื่อทำกุศลเพิ่มท่านก็จะหายทุกข์หายโศก รวมทั้งคุณเองด้วย 3. แม่เป็นคนใจร้อน พูดจาตรง คิดอย่างไรก็พูดอย่างนั้น รักใครทุ่มเท เกลียดใครก็เกลียดเข้ากระดูกดำ อาจารย์ช่วยกรุณาแนะนำบทสวดมนต์ที่ทำให้จิตใจสงบ ละกิเลสได้ด้วยค่ะ บทสวดมนต์ที่อยู่ในหนังสือคู่มือพุทธบริษัทนั่นแหละค่ะ สวดได้ทุกบท แต่ถ้าไม่มีเวลา อาจารย์ขอแนะนำให้สวดมหาเมตตาใหญ่ หน้าที่ 87 กรณียเมตตาสูตร หน้าที่ 99 มงคลสูตร ตั้งแต่หน้าที่ 101 ถึง 109 สวดทุกวันจะเลือกสวดบทไหนในแต่ละวันก็ได้ แต่บทพาหุงให้สวดทุกวัน ขอบอกพี่ชายคุณให้สวดปราภวะสุตตปาฐะ หน้าที่ 53 ถึง 54 ด้วย ขออภัยค่ะ อาจารย์กำลังจะไปขึ้นเครื่องบินไปอินเดีย เพื่อนมัสการสังเวชนียสถาน จึงต้องขอจบก่อนนะคะ กลัวตกเครื่องบินค่ะ